พามาดูร้านอาหารอีสาน มากินข้าวแลงฝีมือการทำอาหารของคุณยายนะคะ
มาลองชิมรสอาหารฝีมือคุณยายหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นัตตี้มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความแบบว่าอยากจะนำเสนอทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือกำลังแบบเรียกว่าเป็นของตัวเองได้ไหมอ่ะเป็นของตัวเองได้ไหมก็ไม่เชิง แต่ว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แต่ว่าใช่ก็ไม่ใช่นัตตี้กำลังก่อสร้างร้านอาหารอีสานนั่นเองนะคะ ซึ่งนัตตี้ก็เป็นหุ้นส่วนอ่ะเป็นหุ้นส่วนแล้วก็มีส่วนในการแบบจัดการอะไรต่างๆ นิดหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะพามาดูตั้งแต่ช่วงที่ยังยังอยู่ในการก่อสร้างกันอยู่นะคะ คือยังไม่เปิดนะเนี่ย คือยังไม่เปิดแล้วก็กำลังแบบอยู่ในช่วงการก่อสร้างเอ่ยตกแต่งประดับตกแต่งอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยจะพามาดูตั้งแต่แบบตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาเดินทางมามาดูเดี๋ยวจะให้นุกมาถือกล้องให้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสั่งตัวหวายนะคะเป็นเป็นที่นั่งหวายนะคะ มาจากไกลมาจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็เลยจะมาตรวจงานมาดูงานกันหน่อยว่าเออของนี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน นี่เป็นร้านอาหารอีสาน โอ้ยนามาฉันสไตล์บ้านๆ <laughs> อีสานบ้านเฮาประมาณนั้น ต้นไม้เนี่ยตอนนี้ซื้อแบบต้นไม้มาเยอะมากๆมารอแล้วนะคะ นี่ <laughs> ซื้อตั้งแต่ดอกมันแบบสดๆจนดอกมันจะเหี่ยวแล้วอ่ะร้านยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนนะคะ ไปดูตั้งแต่หน้าร้านเลยปะมันแดดหน่อยจะขออนุญาตกังกังกังขันหมคันยู คันยูก็ได้คันยูภาษาอีสานแปลว่าร่มนะคะ มาดูแต่หน้าร้านเลยดีกว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่บ้านของคุณยายนะคะ คือแกเป็นคนที่หาทำอ่ะคือแบบอยู่นิ่งๆไม่เป็นอ่ะเออลูกหลานก็เป็นเหมือนคุณยายนี่แหละอยู่นิ่งๆไม่เป็นต้องหาทำตลอดนะก็เลยแบบทำเป็นร้านอาหารขึ้นมานะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นข้างหน้านะ เดี๋ยวตรงคลองตรงนี้เนี่ย จะมีสะพานจะทำสะพานสะพานในการข้ามมาแล้วก็จะเป็น ก้อนอิฐที่เอามาลงไว้นะ <laughs> ขออนุญาตมันจะเสียงดังหน่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยอยู่แบบติดแบบริมถนนถนนใหญ่แบบ ใหญ่แบบสี่เลนเลยเห็นปะตัวอิฐอิฐที่เป็นทางเดินตรงนี้เนี่ยอันนี้คือไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะปูนมาหล่อแล้วก็เอาหินมาวางนะคะ ก็เลยจะได้เป็นแบบนี้แบบอาตี้จะบอกว่าต้นไม้ทุกต้นที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นฝีมือคุณยายนะ คุณยายปลูกเองเลยขุดพรวนดิน เอาต้นไม้ลง ใส่ปุ๋ยรดน้ำคือทุกอย่างคือคุณยายทำคุณยายนะที่แบบเก่งมากจริงๆมันยังแบบว่าเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแต่ยังไม่เสร็จ น่าจะแห้งแล้วล่ะเนาะ ต้นไม้ที่เอามาวางไว้ก็คือแบบโอ้โหเริ่มเหี่ยวหมดแล้วมันมันแดดจัดมากๆเลย เดี๋ยวแบบใกล้เปิดร้านจะมีต้นไม้แบบแน่นๆแน่นๆกว่านี้อีกนะคะ ก็จะมีชิงช้าเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นข้างบนเนี่ย เห็นปะจะเป็นไม้นะคะ สาเหตุที่ว่าแบบมันไม่เสร็จสักทีเพราะว่าคุณยายบอกว่าไม้มันค่อนข้างแบบหายากหน่อยก็เลยแบบ หาไม้อยู่เออกว่ามันแบบจะได้มาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ก็เป็นร้านอาหารสไตล์แบบว่าบ้านๆสไตล์แบบอีสานอีสานไม่ได้แบบหรูเลิศอลังการอะไรมากมายนะคะ มาดูข้างบนนะดูข้างล่างเหมือนจะไม่ใหญ่นะแต่ข้างบนนี่ใหญ่เด้อ ชื่อร้านเนี่ยก็คือเราเราคุยกันในแบบว่าเครือญาติในแบบว่าญาติญาติกันว่าจะชื่ออะไรดี คุณยายอ่ะชอบชื่อร้านระเบียงไม้ คือคุณยายชอบทั้งคำว่าระเบียงไม้ แล้วก็ชอบทั้งคำว่าไม้หอม ตอนแรกคุณยายจะตั้งชื่อว่าระเบียงไม้หอมนะที่คิดว่าให้มันยาวเกินไปมันไม่ควรที่จะเกินแบบว่าสามพยางค์ไหมก็เลยแบบทุบมาเป็นชื่อร้านว่าร้านระเบียงไม้นั่นเองนะคะ ก็ตามใจคุณยายนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นร้านระเบียงไม้นะตอนนี้ตรงนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ ใช่ไหม <laughs> ร้านนี่สูงมากนะทุกคน คือมองไปดิ มองไปตรงถนนดิ มันสูงมากเลยอ่ะ สูงเนาะ ก็รอติดตามกันเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตี้รอเขาเรียกว่าอะไร เก้าอี้อ่ะ เก้าอี้หวายนะคะมาส่ง ส่วนใครที่แบบว่าเอออยากจะมาอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกกันอีกทีนึงแล้วกัน <laughs> แต่ว่าหาง่ายนะ ติดถนนเลย ที่มาของร้านอาหารนะคะ คือปกตินะเวลาที่แบบว่าญาติๆมารวมตัวกันนะคะ เขาก็จะมารวมกันที่บ้านคุณยายนี่แหละนะคะ แบบว่ามากินข้าว มามากินข้าวแลงอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ริมรสอ่าฝีมือการทำอาหารของคุณยายนะคะคือคุณยายเป็นคนที่รสมือแบบดีมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็คืออร่อยมาก แล้วเวลาทำอาหารอีสานนี่ก็คือแบบแซ่บมากๆเลย คุณยายนะ ด้วยความที่คุณยายเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบทำอาหารนะคือสมัยก่อนสมัยสาวๆคุณยายก็ทำอาหารขายนะคะ เป็นแบบแม่ค้าทำอาหารขายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณยายเป็นคนที่แบบว่าขยันนะเออ แล้วก็ต้องหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยมีทุนก็เลยเปิดร้านทำเป็นร้านขึ้นมานะคะ เป็นร้านระเบียงไม้ เป็นร้านที่จะขายเป็นพวกอาหารอีสานนะคะ แล้วก็คือพวกหลานๆลูกหลานนะคะ ก็จะมาแบบเป็นหุ้นส่วนลงหุ้นส่วนต่างๆ ซึ่งนัตตี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนเหมือนกัน แล้วก็ช่วยอะไรต่างๆ อาจจะช่วยเรื่องการประชาสัมพันธ์ร้านอะไรให้ทุกคนได้รู้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละเกิดขึ้นมาเป็นร้านระเบียงไม้นะคะ ส่วนแม่ครัวเนี่ยหลักๆก็คือคุณยายเลยคือ นัตตี้ก็แอบแบบว่ากังวลอย่างหนึ่งคือกลัวคุณยายเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าคุณยายแบบต้องจัดการ คนเดียวอะไรเงี้ยนัตตี้ก็ถ้าว่างนัตตี้ก็จะมาช่วยบ้างมาช่วยเสิร์ฟมาช่วยแบบว่าอ่าดูอะไรต่างๆในร้านบ้างถ้าเผื่อว่าร้านเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นเด็กเสิร์ฟนะ <laughs> เด็กเสิร์ฟนะถ้าใครจะมาก็อาจจะได้เจอนะคะอยู่ร้านก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลอยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นแบบไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองจะเป็นแบบต่างอำเภอออกมานะคะเป็นอำเภอเดชอุดมนะคะถ้าเผื่อว่าร้านเปิดยังไงเดี๋ยวจะปักหมุดถ้าเผื่อว่าใครอยากจะมาลองอะไรอย่างนี้เนาะก่อสร้างมาสักประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งนะคะไม่นานเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆอยู่ตอนแรกเนี่ยคุณยายว่าจะเปิดแบบช่วงก่อนปีใหม่นะคะแต่ว่าคือไม่ทัน <laughs> คุณยายทำทำแบบแทบจะทำคนเดียวหมดเลยคุณยายแบบเก่งมากเป็น superwoman มากๆนะคะอันนี้เป็นน้องไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเกือบจะได้เป็นแมวของนัตตี้แล้วแต่ว่ากะทิไม่ยอมดูดิเป็นอ้อนนะมันอ้อน ก็เลยได้มาอยู่กับคุณยายเป็นน้องไข่ตุ๋นกับของคุณยาย แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือไข่หวาน มาแล้วนี่วงบาหลีวงบาหลีสั่งมา เอาไว้ตรงนี้ก่อนไหม เอาไว้แถวโน้นค่ะ มาแล้วนะคะวงบาหลีเอาไว้ให้ทุกท่านถ่ายรูปกันแต่ตอนนี้แบตแบตกล้องนาทีมันหมดดูดีใหญ่มาก สองเมตรนะวงสองเมตร ผู้ชายสี่ท่านนะคะเดี๋ยวจะเอาลงไปทางไง คุณยายเป็นผู้กำกับนะคะ ห้ามโดนต้นไม้ใหญ่เป็นอันเด็ดขาดปลูกต้นไม้ต้นหนาแดงเบิด ว้ายต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้กลับมาบ้านยายอีกวันหนึ่งนะไม่ได้เอากล้องมาก็เลยเอามือถือถ่าย
จะเอาไว้มุมนี้พอดีพอดี
เรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเอาวงวาวงบาหลีที่ตี้ซื้อไว้นะเอาไว้ตรงไหนนะเพราะว่าที่มันค่อนข้างใหญ่อยู่นะแล้วก็เราต้องดูแบบว่า background ด้วยนะนี่ ยังไม่ได้แกะเลย อ่าดูความคืบหน้า มาดูความคืบหน้าในวันนี้นะคะวันนั้นที่พามาดูน่ะยังไม่ได้ติดไฟนะตอนนี้นี่ติดไฟแล้วนะคะ นี่ ติดไฟไฟตรงนี้นี่ไฟตรงเสาไม้ไม้นะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้ช่างก็กำลังทำอยู่แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็มานัดรวมญาติกันแล้วก็มาปิ้งข้าวจงปิ้งข้าวจี่กินนะคะแล้วก็ปรึกษากันโน่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าเราแบบหุ้นส่วนหุ้นส่วนในครัวเรือนมีหลายคนที่เป็นหุ้นส่วนกับร้านระเบียงไม้นะคะ ตื่นเต้นนะเออที่ติดไฟแล้วนะคะ ติดไฟอ่ะไฟเป็นเป็นคุณตาคุณตาไปซื้อมาติดเดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งติดตามเสา ไหนไหน ร้านไอ ร้านไอกีไอศกรี <laughs> ไอติม โอ้อันนี้เป็นแบบว่า เออ เข้าใจทำเนาะ
หยอดเหรียญ แบบหยอดเงินเข้าไป
เหยียน เหยียนนะคะหยอด
ทุเรียน มีมีเลือกสีได้ด้วยเด้อสีฟ้า
ยอดดิ อ๋อสีคนใช่ไหมอ๋อ
สีขาว
เลือกรสชาติ
สิบบาท สิบห้าบาท
เออ เป็น เป็นลูกของช่างใช่ไหม ลูกช่างมามาเฝ้าแบบว่าอะไรอะไรมาเฝ้าช่าง
ไอติม homemade
ก็ทำแบบของเล่น นี่มีไอติม ไอติม วันนี้มาลอง <laughs> ยุ่งกับอีวงบาหลีกำลังให้ช่างแบบ ยกมาอยู่ว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนดีนะ
นักโรด
นักกระโดดสองร้อยโล อ่าอัดคลิปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ
ต้มแซ่บ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราคมนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีใช่ไหม <laughs> วันอาทิตย์นะคะ ก็เลยนัดกันมาทดลองทดลองอาหารทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นฝีมือคุณยาย นี่คุณยายผู้หาทำนะคะ ที่ที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็ทำอาหารวันนี้ทำกี่เมนูคะคุณยาย
เยอะอยู่ยังไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับแต่ว่าวัตถุดิบคือเตรียมไว้เยอะมากๆนะคะ ก็ทำอาหารหลายเมนูแล้วเราก็จะถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงในเพจ แล้วก็เอาไปลงในแอป ต่างๆนะคะ แบบ Food Panda เอ่ย Grab เอ่ยนะคะ เมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวที่ให้ทุกคนดูเมนูหนึ่งนะคะ ที่เป็นเมนูที่เป็นแบบอีสานแบบแท้ๆเลยนะ
Signature คุณยายหลอกแม่
สิ่งนี้ คุณยาย เป็นเมนูแรกที่ทำเสร็จแล้วนะคะที่ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นและเคยกินกันหรือเปล่านะคะ ชื่อเต็มๆนี่คือต้มเป็ดปลาไหล ต้มเปรตปลาไหลค่ะ นี่ นี่โอ้โห มาเป็นตอนเลยทีเดียวเชียว จะบอกว่าแซ่บมาก แซ่บมากถามแม่เลยแม่ชิมเมื่อกี้แซ่บไหมแม่
แซ่บแซ่บยายหลอกแม่
<laughs> คุณยายหลอกแม่กินนะคะ นี่ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะจะบอกให้นะแล้วคือแบบปลาไหลก็แพงด้วย ถ้าใครอยากจะมากินนะคะ ต้องรอติดตามกับร้านครัวระเบียงไม้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้มเนื้อ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
นี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บแบบเนื้อแบบนุ่มๆเปื่อยๆเลยเด้ออยากให้ทุกคนมาลองจริงๆ เพราะว่ามันเป็นร้านที่เราแบบว่าร่วมแรงร่วมใจ โอ้ยพี่ปอยทำปลาไหลมันนั่งทับ <laughs> เว้ยนั่งทับต้มเป็ดปลาไหลเปียกกางเกง <laughs> มันเป็นร้านที่พวกเราน่ะแบบว่า ตั้งใจกันทำในในในครอบครัวนะคะ ในเครือญาตินะคุณยายเป็นคนที่แบบว่ารสมือดีมาก แล้วทำร้านอาหารแบบนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้มา ลิ้มรส จริงๆ ดูดากเทียก
เสียไปพอเหมือนพอ
คุณยายคะ
จ้า
ทำไมคุณยายถึงถึงอยากทำร้านระเบียงไม้ครัวระเบียงไม้คะ
คืออยากให้หลาน อยากให้หลานสืบต่อฝีมือคุณ
อยากให้มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ยายค่ะ
เยอะๆจะได้อบอุ่น
อ๋อ นะคุณยายเป็นเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวแล้วใช่ไหมคะ
จ้าทีนี้กลัวฝีมือมันจะไม่มีใครทำต่อก็เลยชวนลูกหลานทำต่อค่ะ
อืมคุณยคุณยายอายุครบเท่าไหร่ละปีนี้
ปีนี้ครบเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบสี่นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นเนาะเขาก็อาจจะแบบว่าอยากอยู่บ้านเฉยๆ
ใช่ไม่อยากทำอะไรแล้วปลดเกษียณแล้ว
ชิลๆสบายๆเลี้ยงแมวเออเลี้ยงแมวนะคะ แต่คุณยายเป็นคนที่ขยันมากคือยอมเลยนะ แบบเห็นคุณยายทำโน่นนี่นั่น คุณยายทำอะไรเองบ้างปลูกต้นไม้
ทำเองหมดทุกอย่างเลย
ตอกตะป
ปูนปูนทำพื้นก็ทำเองบล็อกปูน
ู ใช่ผสมปูนบล็อกปูนฉาบปูนคือทุกอย่างคือคุณยายแดงคนนี้จริงๆ คือแบบยอมเลยที่คือยอมนุก็ยังแบบโอ้โหยอมยอมคุณยายเป็นผู้แบบว่า แข็งแรงจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณยายก็กำลังยุ่งๆอยู่ เบื้องหลังการถ่ายรูปอาหารนะคะ นี่จะเป็นต้มแซ่บน่ากินมาก
ค่ะ ต้มแซ่บหมู
คือบอกเลยว่าอาหารทุกเมนูอ่ะอีสานแบบแท้ๆจริงๆ
อีสานดั้งเดิมเลย
อีสานแบบดั้งเดิมจริงๆเลยนะทุกคนน่ากินมาก ดูสิจ๊ะ เคยเห็นหรือเปล่าซกเล็กจ้ะ แดงๆเลยนะคะ อือหือคือแบบอีสานอีสานจริงๆ กินกับผักเด้อ อือหือ แต่นัตตี้เป็นคนไม่กินไม่กินดิบนะผู้ใดมักเนี่ยโอ้ยลาบปากอีหลีเด้ออือหืออุ้ยอันนี้ปลาอะไรอะแม่
ปลาช่อนปลาช่อนอันนี้ปลาช่อนแบบ
ปลาช่อนแบบใหญ่มาก
แบบย่างทรงเครื่องเลยนี่สูตร
ย่างทรงเครื่อง
สูตรคุณยายเลยนี่ สูตรนี้อร่อยมาก
ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
สูตรนี้อร่อยมาก
แดดแดดแดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูแปลงผักนะคะ คุณยายคือจะปลูกเองทุกอย่างเลย เห็นว่าจะมีแบบปลูกอ่ามีเห็ดด้วย มีเพาะถั่วงอกอะไรต่างๆ ก็คือเป็นผักแบบออร์แกนิกจริงๆนะ นี่ สวยงามมาก อุ้ยหอม หอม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 ผักมากเลยคุณยายแบบตั้งใจมากจริงๆถ้าใครที่แบบว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่ใกล้ๆหรือว่ามีโอกาสถ้าได้แบบว่าผ่านมาแถวนี้ก็อยากให้มาลองรับประทานอาหารฝีมือของคุณยายนะคะก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะแต่ว่าที่ตามแผนตามแผนที่คุณยายคิดไว้น่าจะเปิดประมาณวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องดูความเพียบพร้อมก่อนเพราะว่าตอนนี้โต๊ะเก้าอี้อะไรก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะคุณยายเชิญชวนคนมากินหน่อยค่ะ
เออ
เชิญชวน
เออเชิญมาจั่งใดน้อบัดนี้น้อ
ไม่เตรียมคุณยายพูดก่อนเอาใหม่เท
<laughs> ความธรรมชาติไงคุณยายเชิญชวนทุกคนมากินฝีมือคุณยายหน่อยค่ะ
ค พูดจะเจ็บข้า
เชิญชวน เชิญชวนทุกคนมา มาลองชิมรสอาหารฝีมือคุณยายหน่อยนะคะ
อ่า
น่ะ เห็นบ่ล่ะ เขาก็เว้าเป็นอยู่
<laughs> นี่ไงปูนที่ที่คุณยายเป็นคนฉาบเองจะวางวงบาหลีตรงนี้นะคะไว้ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีชื่อป้ายร้านมาติดด้านบนอีกทีตอนตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่นะโอ้ลมแรงมากเลยนี่นี่นี่มาดูสะพานใกล้เสร็จแล้วนะคะ สวยงามสะพานนี้ก็ทำเองคือแบบสุดยอดมากคือตอนแรกนะคะทุกคนค่ะนัตตี้ว่าจะแบบว่าจบคลิปจนถึงช่วงเปิดร้านเลยแต่ว่ามันน่าจะอีกนานนะนัตตี้ก็เลยแบบมาลงให้ดูก่อนนิดๆหน่อยๆละกันนะคะเพราะเป็นแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟกันหน่อยนะคะก่อนที่จะเปิดร้านนะคะอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะเร็วๆนี้นะกับร้านครัวระเบียงไม้นะคะสถานที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแต่ว่าอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะจะเป็นเส้นเดียวกันกับโรงพยาบาลก็จะอยู่ข้างๆกับร้านเดชอุดมยานยนต์คือตอนนี้มันยังไม่มีที่เช็คอินนะคะแต่ว่ากำลังจะรีบๆทำกันอยู่อีฉันแสบตามากเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนัตตี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงสำหรับตอนวันที่เปิดร้านนะคะคุณยายบอกว่านั่นแหละประมาณยี่สิบเก้ามกราคมนะคะเสร็จไม่เสร็จก็ต้องเปิดคุณยายว่าคุณยายแบบรีบร้อนมากเลยกับคุณยายผู้หาทำ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะฮอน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 